14 วันผ่านไปนะฮะสงครามรัสเซียยูเครนครับคิดว่าใครได้ประโยชน์ มาวิเคราะห์กันนะครับผ่านไป2สัปดาห์แล้วนะฮะบรรดานักวิเคราะห์ก็ประเมินนะฮะว่าน่าจะยืดเยื้อไปอีกสักพักหนึ่งแต่ล่าสุดอย่างที่บอกไปนะเซเลนสกี้วโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนเนี่ยเขามีท่าทีที่อ่อนลงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่าทีถ้าวิเคราะห์วันนี้เนี่ยดูแล้วสงครามอาจจะมีแนวโน้มที่จะอาจจะ จำกัดวงได้มากขึ้นไหมนะฮะแต่อีกแง่หนึ่งก็อาจจะเอ๊ะถ้าเซเลนสกี้อยู่ดีๆวันพรุ่งนี้ลุกขึ้นมาบอกโอ๊ยโอเคนาโต้ไม่สนับสนุนฉันลุยเองก็ได้ก็อาจจะขยายวงไปอีกเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ผลของสงครามเนี่ยแน่นอนเกิดผลกระทบโดยตรงกับทั่วโลกไม่เว้นแต่ประเทศไทยของเรานะฮะเนี่ย ราคาน้ำมันเนี่ยเราวิเคราะห์กันทุกวันทั้งนั้นที่เราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใครนะครับก็สงครามครั้งนี้เนี่ยนะครับเลี่ยงไม่ได้น้ำมันแพงนะครับทีนี้พอน้ำมันแพงเงินเฟ้อของแพงตามมาทันทีนะครับน้ำมันดีเซลเนี่ยก็เป็นต้นทุนหลักที่ทำให้ของแพงยิ่งขึ้นข่าวร้ายที่สุดนะครับบะหมี่สำเร็จรูปขอขึ้นราคาแล้วด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่สัมผัสได้นะฮะมองเห็นความเดือดร้อนแน่นอนที่รออยู่ข้างหน้านะครับก็ด้านดีที่พอจะเห็นได้ระหว่างสงครามรัสเซียยูเครนมีอะไรฮะทองขึ้นสูงจนเป็น new high แต่ดีจริงหรือเปล่าก็ไม่น่าจะใช่อ่ะนะครับเพราะว่าก็อาจจะเป็นโอกาสที่นักสะสมทองก็เอาเงินออกมาเอาทองเนี่ยออกมาขายเป็นเงินได้แต่มันก็เป็นโอกาสสำหรับคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นเองเทียบกับไอ้ความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้นซึ่งคนที่ราคาทองขึ้นเนี่ยเขาก็โดนความเดือดร้อนจากเงินเฟ้อแล้วก็ราคาน้ำมันแพงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาโดยสรุปเนี่ยภาพรวมของสงครามครับไม่มีอะไรดีฮะสร้างความเสียหายทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่นะครับก็มุมโหดร้ายที่เกิดขึ้นก็เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ทั้งหมดนี้นะครับ
ครับ
สถานการณ์ที่ลากยาวแบบนี้คำถามคือไม่มีใครสามารถจะกำหนดเกมในระดับโลกแบบนี้ได้แต่อย่างน้อยก็มีบางคนที่มีโอกาสเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าวได้แล้วใครล่ะครับถูกมองว่าได้ผลประโยชน์จากสงครามนี้ใครกันแน่ครับที่ต้องการให้สงครามรัสเซียยูเครนเกิดขึ้นเป็นคำถามจากหลายฝ่ายนะครับ คำตอบนะฮะหนึ่งในนั้นแน่นอนถ้า ไปถามมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับไม่ว่าจะฝั่งตะวันตกตะวันออกหรือฝั่งที่สนับสนุนฝ่ายใดก็ตามนะครับคนก็มองว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ความพยายามที่จะยั่วยุรัสเซียให้บุกข้ามพรมแดนมาที่ยูเครนเพื่อจะหาเหตุมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจของรัสเซียมีปัญหานะครับมีข้อจำกัดหลายประการในการทำธุรกรรมการเงินการค้าระหว่างประเทศรัสเซียเองเนี่ยก็จะเดี้ยงดิ้นรนได้ยากใช่ไหมฮะเกิดสงครามขึ้น พอมันอยู่ไกลเนี่ยก็อาจจะไม่กระทบสหรัฐมากนักนะฮะเพราะว่าสหรัฐเองก็อยู่ห่างคนละทวีปนะครับถ้าสงครามจำกัดพื้นที่เฉพาะยุโรปสหรัฐเองก็ไม่เสียหายนะครับด้านของชาวยูเครนเนี่ยก็แสดงออกชัดเจนนะครับว่าไม่ต้องการสงครามแล้วก็เชื่อว่ารัสเซียจะไม่บุกเข้ายูเครนเหมือนกับคำประกาศของรัสเซียซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าจะไม่บุกเพราะทั้งสองประเทศเนี่ยเหมือนเคยเป็นพี่น้องกันเคยอยู่กันภายใต้สหภาพโซเวียตมาก่อน ทีนี้ฝ่ายยุโรปฮะฝ่ายยุโรปและก็ยูเครนเนี่ยก็ไม่ต้องการให้เกิดสงครามแล้วก็ไม่อยากให้สหรัฐแล้วก็อังกฤษเนี่ยประโคมข่าวว่ารัสเซียจะบุกยูเครนทุกวันเพราะมันสร้างความตึงเครียด ธนาคารของรัสเซียก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งทุนในยุโรปนะครับหรือโลกตะวันตกก็ไม่สามารถใช้เงินดอลลาร์ซื้อขายสินค้าถ้าหากถูกคว่ำบาตรการค้าขายหยุดนะครับเพราะการชำระเงินผ่านระบบธนาคารระหว่างรัสเซียกับโลกตะวันตกการซื้อขายตราสารหนี้สินต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นค่าเงินรูเบิลของรัสเซียก็จะตกต่ำลงสหรัฐอเมริกาครับจึงดูแล้วจะเป็นประเทศเดียวที่ได้ประโยชน์จากความวุ่นวายทั้งหมดนี้เพราะประเทศตัวเองเสียหายน้อยมากๆทั้งยังจะได้สร้างบุญคุณกับกลุ่มประเทศในยุโรปโดยสหรัฐก็อ้างว่าจะหาทางส่งพลังงานไปทดแทนการสูญเสียที่ได้รับจากรัสเซียนะครับรวมถึงการวางแผนที่จะให้ประเทศกาตาร์เนี่ยส่งก๊าซธรรมชาติไปให้กลุ่มประเทศยุโรปแทนด้วย ทีนี้เมื่อสงครามเกิดขึ้นครับชาติตะวันตกก็มีการคว่ำบาตรออกมาเรื่อยๆจนปัจจุบันเนี่ยชาวรัสเซียหลายล้านคนก็เจอชะตากรรมที่พวกเขาเองก็เชื่อว่าเราทุกคนก็เชื่อว่าคนรัสเซียเองก็คงไม่ได้เวลคัมนะชะตากรรมนี้เหมือนกันนะครับมาตรการคว่ำบาตรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็สงครามเศรษฐกิจเนี่ย ชัดเจนว่าทั้งโลกมีเป้าหมายในการโดดเดี่ยวรัสเซียนะครับก็จะทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรงขณะเดียวกันนะฮะมาตรการเหล่านี้ส่งผลต่อชาวบ้านรัสเซียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้บางคนต้องสูญเสียเงินเก็บออมนะครับชีวิตก็เจอกับความยากลำบากตัวอย่างของการคว่ำบาตรที่มุ่งเป้าไปยังธนาคารรัสเซียบางแห่งเช่นตัดธนาคารออกจากระบบ SWIFT นะฮะระบบ Visa Mastercard Apple Pay Google Pay เนี่ย ถึงแม้รัฐบาลรัสเซียจะระบุว่ามีทรัพยากรเพียงพอที่จะต้านทานการคว่ำบาตรที่เกิดขึ้นนะครับแต่หลายฝ่ายก็ยังตั้งคำถามกับคำกล่าวนี้นะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารรัสเซียธนาคารกลางของรัสเซียก็ขอให้ประชาชนไม่ตื่นตระหนกจากการที่แห่กันไปถอนเงินออกมานะครับภาพที่เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยนะฮะที่เห็นผู้คนไปต่อแถวรอถอนเงินตามตู้ ATM นะครับแล้วก็ที่แลกเปลี่ยนเงินตราในต่างประเทศในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเพราะว่ากลัวว่าบัตร ATM จะใช้ไม่ได้นะครับหรือจะมีการจำกัดวงเงินที่สามารถถอนออกมาได้นะครับหลังจากที่รัสเซียเนี่ยเริ่มบุกยูเครนได้ไม่กี่ชั่วโมงนะภาพแบบเหล่านี้นะฮะก็ออกมานะครับ แล้วสิ่งที่ตามมาคือเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วก็เงินยูโรก็เริ่มถูกถอนไปจนเกือบหมดนั่งแต่นั้นมาเงินสดทั้งสองสกุลก็มีจำกัดอย่างมากนะครับอีกทั้งมีการจำกัดวงเงินรูเบิลที่สามารถถอนออกจากธนาคารได้นะครับก็ ขณะเดียวกันนะฮะคาดว่าบริษัทรัสเซียจะต้องตัดลดชั่วโมงการทำงานลงแล้วก็หยุดการผลิตจากผลกระทบของมาตรการคว่ำบาตรนอกจากนี้ครับเงินออมของประชาชนอาจมีมูลค่าลดลงแล้วก็คาดว่าชาวรัสเซียหลายคนต้องตกงานเพราะเศรษฐกิจถดถอยจากการที่รัสเซียก็ถูกตัดขาดนะฮะจากการเงินในชาติตะวันตก สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันครับทำให้ชาวรัสเซียหวนคิดถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในตอนที่วลาดิเมียร์ปูตินผนวกไครเมียเข้าเป็นของตนในปี 2014 ซึ่งประชาชนแบบนี้เลยครับต้องเข้าคิวนานหลายชั่วโมงเพื่อถอนเงินออกจากธนาคาร ตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับเรามีข่าวอัปเดตกันตลอดว่ามีชาติไหนบ้างแบรนด์อะไรบ้างที่เริ่มคว่ำบาตรรัสเซียนะครับปัจจุบันมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับการในด้านการเงินนะครับสหรัฐอเมริกาคณะกรรมาธิการยุโรปฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีสหรัฐอเมริกาแคนาดาเกาหลีใต้สวิตเซอร์แลนด์พร้อมใจกันขับหลายธนาคารใหญ่ของรัสเซียออกจากระบบ SWIFT นะครับซึ่งเป็นระบบการโอนเงินที่เรียกว่าการค้าขายระหว่างประเทศที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ EU ตรวจสอบแล้วก็อายัดทรัพย์สินของกลุ่มบุคคลและบริษัทของรัสเซียรวมถึงประธานาธิบดีปูตินแล้วก็ลาฟรอฟนะครับพร้อมทั้งแบนการทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารกลางรัสเซีย สหราชอาณาจักรครับดำเนินการคว่ำบาตรธนาคารบริษัทหน่วยงานและกลุ่มชนชั้นนำของรัสเซียรวมกว่า100รายชื่อพร้อมสั่งห้ามสถาบันการเงินของตนทำธุรกรรมกับธนาคารกลางรัสเซียและอายัดทรัพย์สินบุคคลใกล้ชิดปูตินรวมถึงห้ามการเดินทางเข้าประเทศในด้านการค้าและก็เทคโนโลยีครับสหรัฐประกาศตัดขาดรัสเซียจากการเข้าถึงเทคโนโลยีระดับสูงรวมถึงสินค้าเทคโนโลยีต่างๆเช่นเซมิคอนดักเตอร์คอมพิวเตอร์นะครับเลเซอร์เทคโนโลยีอุปกรณ์โทรคมนาคม EU ครับประกาศห้ามการส่งออกสินค้าและเทคโนโลยีแก่รัสเซียรวมถึงชิปเซมิคอนดักเตอร์และสินค้าประเภทใช้ได้ทั้งสองทางทั้งทางการพาณิชย์และการทหารหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า dual use items ทั้งหมดนะครับด้านมาที่ฝั่งเอเชียบ้างเกาหลีใต้ประกาศห้ามการส่งออกอุปกรณ์เชิงยุทธศาสตร์ไปยังรัสเซียรวมถึงชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์ต่างๆอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ส่วนช่องทางสื่อ Apple ครับแบนแอปพลิเคชันจากสำนักข่าวรัสเซียที่เป็นสื่อกระบอกเสียงของรัฐบาลเครมลินอย่าง RT แล้วก็ Sputnik นะครับโดยลบออกจาก App Store ในทุกประเทศยกเว้นรัสเซีย Google ครับปิดกั้นสื่อของรัฐบาลรัสเซียไม่ให้ใช้เทคโนโลยีโฆษณาของบริษัทเพื่อสร้างรายได้บนเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน โดยไม่สามารถลงโฆษณาในบริการต่างๆของ Google ได้มาทางด้าน Meta ครับเจ้าของ Facebook และ Instagram พร้อมทั้ง YouTube และก็ TikTok ครับตัดสินใจปิดกั้นการเข้าถึงบัญชีและเนื้อหาจากสำนักข่าว RT และ Sputnik ในประเทศ EU โดยเป็นไปตามท่าทีจากประธานคณะกรรมาธิการยุโรปที่ประกาศแบนการเข้าถึงเว็บไซต์ของสื่อทั้งสองสำนักที่รัฐบาลรัสเซียใช้ในการโฆษณาชวนเชื่อ ด้านแหล่งพลังงานก็เช่นเดียวกันครับเยอรมนีประกาศระงับแผนดำเนินงานของโครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติขนาดยักษ์หรือ Nord Stream 2 ระยะทาง 1,230 กิโลเมตรที่เชื่อมต่อระหว่างรัสเซียและเยอรมนีนะครับโดยเป็นการแสดงท่าทีหลังจากที่สหรัฐประกาศคว่ำบาตรโครงการพลังงานของรัสเซียเพื่อตอบโต้การรุกรานนะครับซึ่งผลการคว่ำบาตรทำให้บริษัท Nord Stream 2 AG นะครับผู้ดำเนินโครงการท่อส่งก๊าซมูลค่า 11,000 ล้านเหรียญสหรัฐกำลังเตรียมยื่นล้มละลายนะครับ31 ชาติสมาชิกสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศครับเห็นพ้องปล่อยน้ำมันสำรองกว่า 60 ล้านบาร์เรลเข้าสู่ตลาดโลกโดยกว่าครึ่งหนึ่งครับเป็นน้ำมันจากสหรัฐเพื่อส่งข้อความที่ชัดเจนว่า supply น้ำมันดิบจะไม่ขาดแคลนจากผลการทำสงครามของยูเครนของรัสเซียครับ การขนส่งและก็สายการบินครับบริษัท Boeing ผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ของสหรัฐประกาศระงับการส่งชิ้นส่วนอะไหล่การซ่อมบำรุงและการสนับสนุนทางเทคนิคนะครับต่อสายการบินของรัสเซียโดยให้เหตุผลจากความขัดแย้งที่ยังเกิดขึ้นและความปลอดภัยของทีมงานในภูมิภาค ด้านการขนส่งสินค้าทางเรือครับบริษัทขนส่งสินค้าทางเรือรายใหญ่ของโลกครับไม่ว่าจะเป็น Maersk ของเดนมาร์ก MSC ของสวิตเซอร์แลนด์ CMA CGM ของฝรั่งเศสครับประกาศจะไม่รับจองขนส่งสินค้าสำหรับสินค้าที่มาจากรัสเซียและส่งไปยังรัสเซียและจะระงับส่งสินค้าส่วนใหญ่โดยระบุเหตุผลจากมาตรการการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกครับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ครับเป็นเพียงท่าทีส่วนหนึ่งจากนานาชาติที่ต้องการแสดงให้รัฐบาลของรัสเซียเห็นถึงผลลัพธ์การตอบโต้ที่รุนแรงจากการก่อสงครามต่อยูเครนนะครับขณะที่คาดว่าจะมีมาตรการอื่นๆตามมาอีกหลังจากนี้เพื่อกดดันรัสเซียให้ยุติสงครามในครั้งนี้ทีนี้อีกด้านหนึ่งครับเราอาจจะเห็นว่ามีหลายชาติหลายแบรนด์ที่คว่ำบาตรครับแต่ก็ยังมีบางแบรนด์ที่ยังไม่คว่ำบาตรนะครับที่อาจจะมองข้ามไปนะฮะเช่นฮะกลุ่มประเทศ BRICS ครับ BRICS คืออะไรครับ บราซิลนะครับอินเดียจีนแอฟริกาใต้นะครับกลุ่มประเทศ OSC ครับเช่นคาซัคสถานเบลารุสทาจิกิสถานอาร์เมเนียแล้วก็คีร์กิสถานนะครับกลุ่มประเทศในละตินอเมริกาครับคิวบาเวเนซุเอลานิคารากัวเม็กซิโกอาร์เจนตินาในเอเชียยกเว้นสิงคโปร์ทั้งหมดนะครับไม่มีใครที่ประกาศแบนนะครับกลุ่มประเทศตะวันออกกลางซีเรียอิรักอิหร่านอียิปต์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซาอุดิอาระเบียนะครับในคาบสมุทรบอลข่านนะครับเซอร์เบียบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับใน EU ก็ยังมีฮังการีนะครับที่ไม่แบนรัสเซียนะครับแล้วก็อย่างเช่นเกาหลีเหนืออีกนะครับเมื่อนับจำนวนประชากรแล้วนะครับประเทศที่ไม่คว่ำบาตรรัสเซียก็ยังมีมากกว่า 3,000 ล้านคนนะครับเกือบครึ่งหนึ่งของโลกนี้นะครับประเทศเหล่านี้เนี่ยก็ถูกมองว่า น่าจะยังพร้อมที่จะพัฒนาเศรษฐกิจไปร่วมกับรัสเซียแล้วก็จะบอกว่ารู้แนวทางของสหรัฐอเมริกาอาจจะยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงข้ามกับสหรัฐอเมริกาก็ได้นะครับถึงแม้ว่าหลายแบรนด์จะประกาศคว่ำบาตรนะครับแต่มีแบรนด์บางแบรนด์ครับที่ทำตรงกันข้ามนะครับอย่างเช่น Uniqlo ครับที่ไม่ประกาศถอนตัวออกจากรัสเซียนะครับโดย CEO ให้เหตุผลว่าเพราะเสื้อผ้าเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตนะครับก็ยาทาดาชิยานาอินะครับ CEO ของ Uniqlo นะครับบอกว่าเพราะเสื้อผ้าเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตและชาวรัสเซียก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตแบบเดียวกับพวกเรานะครับซึ่งคำประกาศดังกล่าวของ Uniqlo นะครับก็สร้างความแปลกใจให้หลายฝ่ายครับเพราะว่ายานาอิเนี่ยจริงๆมีท่าทีต่อต้านสงครามอย่างชัดเจนแล้วก็เรียกร้องให้ทุกประเทศคัดค้านนะครับแต่ Uniqlo กลับยังให้บริการทั้ง50สาขาในรัสเซียตามปกตินะครับอีกอันนึงครับ McDonald's ครับเครือ ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดชื่อดังจากสหรัฐอเมริกาก็ยังไม่มีท่าทีที่จะเข้าร่วมกับธุรกิจอื่นๆในการถอนธุรกิจออกจากรัสเซียเองนะครับโคคาโคล่าครับก็ เป๊ปซี่โคคาโคล่าก็เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าโคคาโคล่าเองจะประกาศเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับว่าจะบริจาคเงิน1ล้านยูโรเพื่อสนับสนุนกิจการของสภากาชาดยูเครนนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ออกแถลงการใดๆจนกระทั่งเมื่อคืนนี้นะครับที่เพิ่งจะออกมาประกาศนะฮะเป๊ปซี่โค้กและแมคโดนัลด์ครับออกมาประกาศคว่ำบาตรรัสเซียแล้วเมื่อคืนนี้นะครับบอกว่าจะหยุดดำเนินธุรกิจที่รัสเซียหลังจากที่หลายบริษัทใหญ่ออกมาประกาศคว่ำบาตรรัสเซียอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับดูแล้วเราก็ชวนวิเคราะห์กันต่อไปนะครับคุณผู้ฟังมองว่าใครคือคนที่ได้ประโยชน์ ธุรกิจไหนบ้างที่ดูแล้วได้ประโยชน์ประเทศอะไรบ้างที่ยังดูแล้วได้ประโยชน์เมื่อกี้วิเคราะห์ไปแล้วนะครับจากจำนวนประชากรทั้งหมด 7,000 ล้านคนบนโลกนี้ยังมีอีก 3,000 กว่าล้านคนนะครับที่ยังยินดีที่ ยังสนับสนุนรัสเซียนะครับยังไม่ได้ประกาศแบนรัสเซียละกันนะครับก็จากข้อมูลทั้งหมดนะฮะก็จะเห็นได้ว่าหลายประเทศเห็นด้วยกับกระแสการคว่ำบาตรอีกกลุ่มหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยกับกระแสการคว่ำบาตรนะครับ ก็แต่ละแบรนด์มีเหตุผลจากอะไรนะครับก็แน่นอนนะฮะยังมีเรื่องของผลประโยชน์ระหว่างประเทศหรือแบรนด์ของตนที่จะได้รับผลประโยชน์ระยะยาวในอนาคต
ครับ
สถานการณ์รัสเซียยูเครนจะเป็นอย่างไรต่อไปจะมีใครคว่ำบาตรเพิ่มอีกหรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปเพราะดูแล้วท่าทีคงจะยืดเยื้อออกไปอีกสักพักอย่างแน่นอนครับ